ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ให้โซให้โซเบียร์ให้โซเบียร์ไปแล้ว
แล้วสมมติว่ามันยอดวิวมันไม่ขึ้นแล้วทำไงก็ต้องลบอ่ะ แล้วก็ลงใหม่
มันก็แล้วแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ปล่อยไปเลย เธอก็ไม่ค่อยลบคลิปแล้วนี่ไม่ค่อยลบคลิปแล้วนี่
ไม่ไม่ลบ แต่เคยมีคลิปหนึ่งก็เคยเคยเกิดขึ้นแต่ว่านานๆทีนะไม่ใช่ทุกครั้ง
ไอ้บ้า
หวานมากมือพิเศษกับคนพิเศษว่าสั้น
ผู้ใดล่ะ ไผ่ลง ไผ่ลงสู่
ใครลงก็เห็นเธอลง
คุณผู้ลงนางคุณเสาขาวคุณ
ไม่แซมลงหรือเปล่า
แม่แซมมี่พรีเซนเตอร์เสื้อ เอ็ม ดี เอ็ม ปีปีละสองปีละสองหมื่นล้าน
จริง ขอบคุณนะคะแม่แซม
เธอทำเสื้อไซส์แม่แซมให้หน่อยสิ
มีสาม L
มีค่ะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีฉันจะไปขยะฉันจะไปไอ้ต่อเอา
มี มี ใส่ร้าย
เอาสองตัวมาต่อกันเอา
บอสนี่ไงมาแล้วเอาอีกไหม เอาอีกสอง
เธอชอบกินเป็ดปักกิ่งเหรอ
ไม่กิน
เธอก็ชอบไม่ใช่หรอ
บอสชอบมากขอบคุณค่ะ
ไม่มาอีกแล้ว
อ๋อ
ได้ยังไงมาอีกแล้ว ตอนนี้อิ่มแล้วอ่ะอันนี้จริงๆนะเนี่ยฉันได้อิ่มแล้ว
กุ้งฉันก็มาแล้ว
อันสุดท้ายนะ
อันนี้เรื่องจริงบีอิ่มแล้วมันจะจุกแล้วเธอไม่เก็บท้องไว้กินของหวานแล้วนั่นน่ะ
โอ้จูสเต็กกุ้งไปไหน
กินของหวาน
รุดเลย
อันสุดท้ายอ่ะ สู้
ทำไมต้องอยากให้กินอะไรเยอะแยะขนาดนี้
เกมงูกันทุกคน ถ้ามาที่นี่ต้องมาเกียรตินี้นะทุกคน
ฉันอิ่มไม่ใช่เมื่อกี้ฉันกินไปแล้วอันเนี้ย
เคลียร์ให้
ไม่ได้
นี่ขอมาก่อนนี่ขอมาเขา
เอาไปเอาไปเอาไป
บอกกินอย่างจักยางพี่น้องมีแต่ดมเอา มีแต่ดมเอา กินกุ้งไปหนึ่งครึ่งไปหนึ่งตัวใช่ไหมวะ
ใช่ฉันกินกุ้งแล้วไง เป็ดปักกิ่ง น่ารักขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
เธอมองเห็นเหรอมันตัวเล็กมากนะ
อืม
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่เห็นหรอก ขนาดจากคอนแทคเลนส์นะ
แว่นตามันหายงอยัง
เปลี่ยนอันเหรอ
อันนี้คอนเทนต์เหรอ
คอนแทคเลนส์ใช่คอนแทคเลนส์
อืม
เบนน่ารักขอบคุณค่ะ
เขาบอกเขาเสียหมุนใช่ เพราะว่า กินอาหารดึกไม่ได้ แม่แม่กินอาหารดึก
อันนี้คืออะไร
วันนี้เขาแต่งหน้าเองทำผมเองไม่ได้ใช้ช่าง
ทำไมทำไมต้องพูดด้วย
ก็เหมือนไม่มันก็เหมือนมันก็ไม่เหมือนแบบใช้ช่างกับกับไปใช้มันก็เหมือนกันเนี่ย
ทำไมแล้วทำไม
มันแปลว่าไม่ต้องใช้ช่างก็ได้แต่เองก็ได้
ก็อยากใช้อะทำไม
มันก็จะมันก็จะ
เธอยังใช้ช่างเลย
แต่งหน้าไม่เป็นนั่น
อ๋อเหรอ
อืม
ลองพื้นเฉย
ถ้าแต่งแบบขาวจุนพูนเองอะทำได้แต่ถ้าเกิด
ๆ cushion เฉย
ใช่ถ้าเกิดแต่งแบบเทคนิคอะไม่รู้อะไรเลยไม่รู้การ
ๆเขียนคิ้ว
ไม่เป็นเคยเขียนเองแล้วมันเป็นสระอี
มันก็เขียนตามคิ้วที่เรามีอ่ะ
โอ้ยไม่มันเป็นสระอีเลยมันเป็นเหมือนที่คิวซังน่ะ สวยอยู่แล้วก็ต้องแต่งหลายอีดีบอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ย หน้าสดเลย ก็นี่ไงหน้าสดอะไรนะวันที่วันที่เธอลง story น่ะว่าไง
ก็ตอนนี้แต่ตอนที่เธอ
อันนั้นก็สดจริง
ไลฟ์กับเธอสดจริงที่นอนอยู่บนเตียงอ่ะ
มันมีอย่างนี้มันเคยมีอย่างนี้ไหมครับให้คนเห็นแบบ feel แบบหน้าสดๆ
ไม่มี ทำไมต้องให้คนเห็นด้วย
เขาก็แบบโอ้มาจริงว่ะ เลิศมาก
รับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ เดี๋ยวตักมาไว้ที่โต๊ะให้ก่อน
เอาอะไรล่ะสั่งสิฉันอิ่มแล้ว
รับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อิ่มมาก
รับสเต็กรับกุ้งเพิ่มไหม
จะไปปักกิ่งแล้วนะ
แม่แซมเอาอะไรคะสั่งเลยค่ะ
เนี่ยเพิ่งไปกุ้งมา คือเขาจะครัวเขาจะปิดแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวครัวก็
เอาสเต็กบอเพราะเอาสเต็กมันมันอิ่มหมด
ปูกับกุ้งเนาะ
รับเป็ดเป็ดอีกสักสองเซตไหมคะเผื่อไว้
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
ไปอีกหนึ่งเอาไว้ให้ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
หมูหันหมดหรือยัง เอาหมูหันให้น้องบาสด้วย แล้วก็เอากุ้งกี่ตัว
ทางนี้จะไปจีนแล้วตอนนี้
แม่แซมสั่งเยอะมาก
กุ้งสี่ตัว
โหดมาก
ปูสอง
ยังว่าพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
สั่งโหดมาก
เอ็ม ดี เอ็มนะเธอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
คุณแม่น้องเบสชอบเข้ามาดูแม่ไลฟ์สดเวลากิน
หรอ
หนู
คุณแม่คุณแม่
แม่หนูดูแม่แซมเหรอ
ใช่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ชอบดูเวลาแม่แซมกิน
อ้าวเหรอ
น่าจะเป็นคลิปมั้ง
แม่แกก็ชอบดูอยู่แล้วแหละ แต่แล้วแม่แกไม่ลงอะไรไงแกดู
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ